อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมพักขนันพรเจีย เดี๋ยวเรียกหรือชื่อเล่นว่าปิง ก่อนก็จะมามาร้องเพลงไม่ได้ร้องเพลงมานานละอ่ะ ร้องเพลงให้คนใน Facebook ผมนะ หลังจากที่กลับจากเข้าค่ายนี่โห ตอนพูดถึงเพื่อนนี่โหย ได้เจอเพื่อนนี้เลยบาจีพิมพ์คำว่าเพื่อนไปเจอเพลงเนี้ย อ่าเดี๋ยวลองให้ฟังนะเป็นเพลงสั้นๆละมั้งไม่รู้อะ เดี๋ยวฟังนะฮะ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอาจอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกันหวั่นไหวเธอสบตา กับลบตาเธอหยุดเรื่อยไป หากแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ โอเค สั้นๆแค่นี้ <gasps> ก็